ฮัลโหลครับ
ครับผมสวัสดีครับผมเชียงขาครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โทรมากวนตาเศร้าเลยครับมื้อนี้
เฮ้ยว่าพี่ยังผมก็ตื่นแต่เช้าอยู่
ครับ <laughs> ท่านได้กินข้าวง่ายไปแล้วครับเชียงขา
ยังครับยามเช้าผมบ่ค่อยกินปานใดครับผมกินกาแฟ
อ๋อ
เอาตะโกแล้วไปเลย
กาแฟไปต้องกวนแล้วก็แล้ว
ครับ อาจจะไปกินกับช่วงเที่ยงคนละไม่ค่อยแซ่บ ตอนเช้าบ่ค่อยแซ่บปานใดครับ
โอ้ กาแฟปาท่องโก๋เมนูเดียวกันเลยตัวนี้ <laughs> เมนูประจำครับ
<laughs> งานอาหารเช้าหอดเป็นกันละจนมาก
<laughs> ง่ายๆเนาะ
ครับ โอ้เสียดายวะเจ้าเจ้าว่าเสียดายวะขอเสียดายแทนแทน
แต่ว่า
เอฟ ซี เพิ่นวะ
<laughs> โอ้ยผมกับ
เนาะ
ผมกับเลขออกมาแล้วโอ้ยคือเสียดายอยู่ดิครับเชียงขา
ผมอุตส่าห์ว่าไอ้ จะให้แตกสามตัวก้อนเขาพรรษาให้ได้รู้กันหมดนะผมส่งให้เจ้าผมก็บอกเจ้าอยู่ว่าวันที่สิบห้าเอาไปลงให้ในเด้อผมบอกเนาะ
ครับ ครับ
ผมก็รอเบิ่งอยู่บ่เห็นแต่ว่าในไลน์นั่น ก็ มีคนได้หลายอยู่เด้ส่วนมากจะได้เป็นตัวโตด
ครับ แมนแมนแมน
เพราะว่าเจ็ดสองเนี่ยเขาบ่มักดอกเพราะว่ามันออกไปแล้ว
แมนครับ
แต่ผมจุดได้มันเป็นแปดเจ็ดสองเลยผมกลับให้ซื่อๆเด้เลข ผมก็ว่ามันออกไปแล้วถ้าโตผมผมก็ยังบ่มักเลย ผมก็ได้โตคือกันเลยผมบ่ได้โตตรงนะ
บุ้ย จุดให้อ่าจุดออกมาได้นี่ สามตัวตรงๆเลยแมันบ่ครับ
แปดเจ็ดสองเลยครับ
แปดเจ็ดสองสามตัวตรงแต่ว่าเส้นขามากลับให้เป็นสองแปดเจ็ดเพราะว่าเจ็ดแปดสองไอ้แปดเจ็ดสองมันออกไปแล้วไอ้เจ็ดสองมันออกไปแล้ว
ครับ มันออกไปแล้วผม ครับ ผมก็เลยกลับให้เป็นสองแปดเจ็ดซื่อๆ ครับแม่นนั่นเจ้าเจ้ามาเอาความฝันผมมือนั้นเนาะผมผมได้เลขตัวนี้มาผมมาเสี่ยงผมฝันว่าผมได้จับปลาสองมือเลย ข้างข้างละโตไหม
ครับ
ซ้ายกับโตหนึ่งขวากับโตหนึ่งปลานิ้นโตเยอะไง
ครับ
แต่ว่างวดนี้ เรามาแบบแปลกๆเด้เรามาให้เลขข่อย เราบอกว่าให้ไปแล้วบ่พากันเอา งวดนี้เรามาให้เราให้เป็นปริศนาเด้แต่ว่าเป็นตัวเลขอยู่ เรางูมาปล่อยใส่ข่อยวะ
เอามาปล่อยให้ เอา
เอางูมาปล่อยให้ไอ้ผู้หญิงเอางูมาปล่อยให้
ให้พวกนี้เอามาปล่อยให้ติครับ
เออไล่กัดข่อยมันคือ
เอา <laughs> บ่แม่นปู่มันศูนย์บ่ให้สามตัวแตกแล้วบ่เอา
จักข่อยก็งงกัน
<laughs> อืม
บัดบัด บัดสิไปผิดละแล้วจังค่อยว่าบอกเลขเราอาจเราสิเครียดให้จังใดก็บ่จักดอกเพราะว่า ให้แล้วมันบ่ได้สมดังใจเรานะ
ครับ
คือว่า เราให้ไปท้าไปจองกฐินคือบุญข่อยบารมีข่อยมันอาจสิลอยหลอลงสิเนาะ
ครับผม
อันนี้ข่อยก็เลยอธิษฐานไม่ว่าเลขตัวนี้มันคาราคาซังอยู่นะวะ เอาสิซะปู อธิษฐานนะ ขอจุดธูปเนี่ยให้มันออกไปในธูปนี่แหละสนอก ลูกสิส่งให้เพิ่นให้ เอฟ ซี แล้วก็บอกลูกบอกหลานซื้อเอาสนอก
ครับ
จุดมายามคืน ได้แปดเจ็ดสอง ก็เลยมานอนฝันว่าเจ้าของได้จับปลาเมื่อคืนข่อยก็คิดว่าเลขเจ็ดสองมาแน่นอนเด้อแต่ข่อยบ่ปากกับ
ครับ
ข่อยก็ให้เขาเจ้าไปซื้อให้ลูกให้เมียไปซื้อ
ครับ
ก็ได้เพราะประมาณนี้แหละ
ครับ
แต่ว่างวดเนี่ยเรามาแบบแปลกๆเราให้ผู้หญิงมาเอางูมาสองตัว
ครับ
ปล่อยอะไรกันข่อยเลย
<laughs>
แต่กันแล่นอ้อมศาลแล้วจะนะในฝันไหม
งู งูตัว งูใหญ่งูน้อยครับ
งูเห่านี่แหละครับ
อ๋อ งูเห่าติ
ครับ ไล่กันข่อยข่อยกันแล่นอ้อมศาลประตูเราล่ะ
ครับ
ข่อยก็เลยว่าโอ้ยอย่าเห็นจังซี่เถอะนะสนดอกข่อยญาติผมบ่ถือกับงูสนดอก
<laughs>
กูก็เลยว่าพอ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 มันมันสิตายมันสิตายกันมา
เออ
บัดนี้ เราสิไปแล้วเลยว่านั่นกูเขียนไว้ยื่น มองกูนั่งปฏิบัติธรรมมันว่าอยู่ศาลกระเตื้องเอา
ครับ
ข่อยเข้าไปเบิ่งข่อยเห็นเลขห้าตัวเลย
เลขห้าตัวติในศาลน่ะ
ครับขาดอยู่ตัวเดียวว่าได้รางวัลที่หนึ่งเลย
อืม
แล้วแล้วเราเขียนต่อกันเลยเราเขียนต่อกันพืชเดียวเลยเลย
ครับ
ไม่ได้ไม่ได้เว้นอย่างนี้เราเขียน ตัวเลข เอ่อสองสี่เจ็ดห้าหนึ่งเราเขียนไว้เนาะ
สองสี่เจ็ดห้าหนึ่ง
แม่น ข่อยก็เลยแยกออกมาให้เป็นสองสี่เจ็ด ห้าหนึ่งมันตรงมาน้ำกันข่อยว่ามันบ่ไปปนหมู่ดอกข่อยคิดเด้อ ข่อยเลยเอาสามตัวนี่คือ
อื ม
สองเจ็ดสี่
สอง สองเจ็ดสี่หรือสองสี่เจ็ดครับ
เออสองสี่เจ็ดข่อยว่าข่อยเลยเอาสองสี่เจ็ด
สองสี่เจ็ด
เออเลขล่างข่อยว่ามันต้องเป็นหาหนึ่ง เพราะว่าคันเราเขียนไว้ลักษณะนี้เราไม่ได้บอกว่าอันใดบนไหนล่างนะแต่สำหรับผู้ใดมักแบบใดก็แยกเอา
ครับ ครับ
เราเขียนเป็นพืชเดียวเลยเด้เขียนไว้มองเรานั่งสมาธิปฏิบัติธรรมนะ
ครับ
เขียนไว้ เราปล่อยงูไล่ข่อยแล้วข่อยสุดท้ายข่อยก็ไปเราก็บอกข่อยไปเบิ่งอยู่หันละอยู่ศาลเรา
ครับ บ่แม่น
นี่หาตัว เลข
บ่แม่นปู่ สิให้เอาเลขตัวสุดท้ายใส่เอาเองบ่ครับเซียนขา
จักข่อยข่อยก็บ่แน่ใจคือกัน แล้วเขียนไว้สองสี่เจ็ด ห้าหนึ่งแล้วเขียนไว้สี่เลย
ครับ
ข่อยตื่นขึ้นมาข่อยก็จดใส่กระดาษไว้
ครับ
ข่อยก็เลยบอกเมียข่อยว่าเออฝันได้เลขแล้วเด้อ บอกลูกน้องซุ่มเฮ็ดงานอยู่นี่แหละว่ามันเข้าก็ได้เลยซุ่มสร้างอยู่บ้านข่อย
โอ
เขาได้โต๊ด
้
<laughs> เขาได้โต๊ด
<laughs> ผมว่าหน่อยนักหน่อยหนาดิครับ คนสิถูกตรงๆงวดที่ผ่านมา
แม่นถ้าข่อยบอกว่าก็ซื้อ หกประตูระเบียงเขาก็ยังว่าเจ็ดสองมันออกไปแล้วนะ
ครับ
สิซื้อแปดเจ็ดเขาเป็นนักแปดเจ็ดเขาโตดไปเขาได้ร้อยหนึ่งซุ้มสร้างกันเนี่ย แต่ว่า ส่วนตัวข่อยนี่ก็มีแต่ลูกแต่เมียล่ะซื้อ
ครับ
วันนี้ข่อยก็บอกเขาแล้วล่ะว่าตัวนี้ละเลข ปูเรามาเขียนให้แล้วเขาก็จอบความฝันข่อยอยู่ลูกเมียข่อยก็เลย
ครับ อืม
สำหรับตัวข่อยข่อยก็จักสิตีไปจังไดมันบ่มันมันบ่ได้ตีเนาะเพิ่นเอางูมาไล่แล้วเพิ่นก็ให้เลขมันจังซี่เลยนะ
ครับ บอกไปเบิ่งเอาอยู่ศาลหม่องกูปฏิบัติว่าติเพิ่นว่า
ครับ ครับ ผมไปเบิ่ง ผมไปเบิ่งแล้วมันก็เห็นเลข
ครับ
ห้าตัวนี้แหละครับ แต่จักสิเรียกเอาแบบใดแต่ว่าลางคนไปแยกเอาเด้อแต่ข่อยแยกนี่คือเป็นสองสี่เจ็ด ห้าหนึ่งข่อยว่า เราเอางู งูปล่อยข่อยให้ผู้หญิงเอามาปล่อยงูใส่ข่อยนี่ข่อยว่ามันมามาแล้วซี่เห็นให้เห็นแล้วซี่นะ
ผู้ยิ่งสี่
ครับข่อยตีผู้หญิงสี่งูไปเจ็ดนะก็เป็นเจ็ดสี่สี่เจ็ดที่เก่า
งูเป็นเจ็ดแม่นครับ งูสองตัวพร้อม
แม่นสองตัวเนาะ
อืม
เอางูสองตัวมาปล่อยไล่ข่อยไหม
มันสิบ่เป็นจังซี่บ่ครับเซียนขา สี่เจ็ดสี่เจ็ดสองเป็นไดครับ
นี่อาจจะเป็น คันแม่นคันแม่นนั่นกับคันคนมักเนาะก็เอาศูนย์ใส่ก็ได้เพราะว่า ข่อยศูนย์ได้ข่อยแลนอ้อมสายอยู่
ครับ
อ้อม ศาลพระภูมิอยู่ไหม มันก็บ่แน่ดอก เพราะว่าเลขเนี่ยมันบ่หนีสี่ดอกคันมาจังสี่เพราะว่าอาจจะเป็น สี่สอง สี่เจ็ด หรือสิเป็นสี่ศูนย์ไปสี่ก็ได้คันมันตีไปหลายความนะ
ครับ
แต่ว่าคันเอาเลขปูได้กับตัวนั่นแหละ คนมีโชคมีมีความเห็นว่าจังได๋ซั่น
ผมย่านมันเป็นสี่เจ็ดสองไหมครับ <laughs> ออกเจ็ด
เออมันก็บ่แน่มันก็บ่แน่
ออก ออกเจ็ดสองสามงวดติดเป็นได
เออ เออมันก็เป็นไปได้หมดเด้อแม่นบ่แต่ว่า
ครับ
มันก็บ่แน่คือกันแต่ว่านี่แหละที่ข่อยได้ แต่ว่า สำคัญ ข่อย ให้ล้อเลขธูปข่อย ให้ล้อเลขธูป อีกเที่ยนึง
วันที่
บัดนี้คนมีโชคลงให้ เอฟ ซี เบิ่งโลด
ครับ
โอ้ยคันเจ้าลงมื้อนึงหั่นแม่นเพิ่นบ่ถือตัวตรงเพิ่นก็ได้โตดเพิ่นก็เพราะ มีกำลังใจสู้กันอยู่
มี มีผู้เพิ่นคอมเมนต์มาบอกว่าถ่าเลขธูปเซียนขาจากมี หลายคนอยู่ที่ครับ ผมว่าเฮ็ดคลิปแล้วตอนสิบเอ็ดโมงเนาะอันบัดนี้เหลือของเซียนขาบ้างสิบเอ็ดโมงมันสวยเห็นไหม
เออ
ทั้งเจ้าของกับบ่ทันได้ซื้ออะนะเรื่องของเรื่องนะ บ่ทันได้ไอ้นี่นะว่าสิซื้อจังไหนสิซื้อตัวใดจังซี่นะ
อันก็สิได้ คนใดก็สิได้แต่ในไลน์ข่อยกับ
ครับ
ในเฟซเจ้าเนาะ
ในใน
ทางช่องเพิ่นก็บ่ได้เบิ่งเนาะ
ไล่ครับ
แม่น
สมาชิกผมก็
ใน
มีอยู่ประมาณสองเกือบสามร้อยแหละครับคนที่เห็น
แม่น ยังว่าข่อยก็เสียดายอยู่แทน เอฟ ซี ที่เขาเจ้าบ่ได้มีไลน์มีเฟซนะ เขาเจ้าก็อุตส่าห์ทาเลขข่อยนะ
ครับ
ข่อยข่อยจะให้อีกสองงวดซั่นเด้เพราะว่ามันที่เข้าพรรษาแล้ววันที่สองสิงหานี่
ก็แสดงว่า หนึ่งกรกฎาคมแล้วก็สิบหกกรกฎาคมเหลืออีกแค่สองงวดนะครับเนาะ
เออ แม่น แม่นเพราะว่าเพิ่นก็สิไปจำศีลเพราะว่าข่อยก็สิได้ปฏิบัติธรรมคือกันเข้าพรรษานี่
ครับ
ก็บ่ได้มายุ่งเรื่องพวกนี้แล้ว
ครับ
ข่อยก็คิดว่าที่ให้แตกสองงวดนี่ล่ะ สิทิ้งทวนให้เบิ่ง
อืม
อืมเพราะว่าข่อยก็ขอปู่ไว้แล้วเหลืออีกสองงวดก็ทิ้งทวนให้เพิ่นจะได้ปู่เอ้ย ข่อยก็บอกอยู่
ครับก่อนเข้าพรรษา
แต่ว่า ก่อนก่อนที่ข่อยจะฝันเนี่ย ก่อนที่ว่าเลขออกแล้วข่อยฝันนี่คือว่า มันเอะใจหมองที่ว่าเพิ่นเอางูมาปล่อยใส่ข่อยเลย <laughs> โอ้ที่เพิ่นมาเพิ่นสิบอกเลขบอกหยังเลยนะ
ครับ
ก็ยังเพิ่นศูนย์เพิ่นแค้นให้ข่อยอยู่นะ
ครับ
เอาเอาให้เด็กน้อยผู้หญิงน่ะ ผู้สาวสักหน่อยน่ะเอางูมาสองตัวปล่อยลงเนี่ยเห็นข่อยไล่เล่งูเลยไล่ข่อยเลยไหม
ครับ
<laughs> ข่อยก็งงข่อยก็ไล่เอาสัตว์มาพุ่งข่อยเยอะไปว่าโอ้พอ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 ผมผมยันงูผมยันงูเนี่ย เพิ่นก็เลยบอกพอพอพอสั่นพอมันก็เลยบอกเลี้ยงศีลเลี้ยงธรรมนี่แหละ
ครับ
แต่เพิ่นหนีไปเพิ่นเลยว่า อันอยู่หม่องนั่งสมาธิเด้อไปซ่องมือเอาข่อยก็ไปซ่องข่อยก็เห็นเลขตัวนี้แหละเพิ่นไม่โชค
ครับ
ห้าตัว แล้วแต่ผู้ใดสิคิดเอาจังไหนสำหรับผมนี่ ผมว่าสองสี่เจ็ดนี่น่าจะเป็นเลขหน้าหาหนึ่งน่าจะเป็นเลขหลังหรือว่าผู้ใดมักแถวหลังก็ ลองตัดเลขเอา
ครับ
มีซ้ำนี่เลขเพิ่นแล้วก็ ถ้า รอเอาแต่เลขธูปข่อยขันเลขธูปบ่เข้ากับเลขฝันอันเลขฝันบ่เข้ากับเลขธูปเดี๋ยวนี้มันเป็นที่เดียว
ครับ
อืมเพราะว่าข่อยก็อธิษฐานไว้แล้วล่ะว่าถ้าความฝันบ่เป็นจริงก็ให้เป็นจริงในธูปคันธูปบ่เป็นจริงให้เป็นจริงในฝัน
ครับ
เพราะว่ามันเหลืออีกแค่สองงวดนึง
อืม
ข่อยคิดว่าทิ้งทวนก่อนทิ้งทวนเนี่ยข่อยว่าสิแตกอยู่ทั้งบนทั้งล่างเลย
ครับ
วันนี้ข่อยก็ให้ซ้ำนี่แหละเรียกแค่โตเดียวโคโลนี่แหละบ่หลายก็เกินนี่
<laughs>
เออแล้วแต่ผู้ใดพิจารณาเอา
ครับ
ให้ไปหาตัวนี่แหละสำหรับตัวข่อยก็แยกให้คือสองสี่เจ็ดล่างก็หาหนึ่ง
ครับผม
มีซ้ำนี่เลขข่อยบ่หลาย บ่บ่หลายเกินกำลังที่เขาจะซื้อแล้วล่ะ
ครับ
อืมลงทุนห้าบาทสิบบาทนี่ก็ลองเบิ่ง
เอา ดีแล้วล่ะว่ามันสิได้แขนแคนแล้ววันนี้เลขธูป
อืม
เลขธูปนี่เส้นขาติดจุดชื่อเก่าบ่ครับวันที่สามสิบปุ่นบ่
จุดผมสิจุดแล้วผมสิส่งไลน์ให้แล้วให้เจ้าว่าโอ้เพราะว่าบางครั้งฮะเราเราสิ้นเดือนมาผมบ่ค่อยมีเวลานะ
ครับ
ผมต้องไปนั่นไปนี่
ครับผม
ผมสิส่งให้เจ้าคือเก่าล่ะแต่ว่าคันส่งแล้ว ให้เจ้าลงให้เพิ่นแน่ฮะแต่มันเป็นอย่างบุญผู้เขาเจ้าทาอาจสิสำเร็จนะ
ครับ
ลูกน้องไปเต็มหรอก
<laughs>
สิบกว่าตัวหมดได้สิบกว่าตัวหมดได้อยู่นี่
โอ้ย สิบกว่าโตตี
สิบสามตัวเลย
ป้าได้แต่สิเลี้ยงไหวหลายปานนั้น
มีแต่หมาจรจัดเนี่ยว่าเขามาปวดใครก็ ไม่กับเขากับน้ำมันมือสามร้อยวันนี้ค่าคนจ้างคนเฮ็ดงานแบบนี้เลย
ครับ
มือหนึ่ง ถึงหัวอาหารเปลี่ยนหัวเปลี่ยนอาหารสุดเดี๋ยวก็ต้มใส่ต้มปลานี้ต้มยังไม่กิน
อืม
แม่บ้านข่อยมันใจบุญอยู่ดอกมัน
โอ้ยใครอยู่ดอกครับไอ้นั่นล่ะจังว่าอัน จังว่าเซียนขา มีโชคมีลาภมีนั่นล่ะเนาะ มันอยู่กับบุญกับทานเฮาเฮ็ดแหม
ครับมันก็ อืมบารมีบุญที่นี่ก็แพ้ให้น้องข่อยอยู่ดอก
ครับ
ข่อยก็พอได้พอได้เกียมหมูเกียมหมาพอได้เฮ็ดบุญเฮ็ดทานข่อยก็บอกอยู่ดอก ข่อยเขาก็บ่ให้ข่อยขาดเงินดอกหมูมากาไก่ก็ได้ข่อยก็เลี้ยงเขาเขาก็ให้โซ่ข่อยอยู่
เอา
ข่อยคิดอันใดมันก็สมตั้งปรารถนาข่อยมืดอยู่ดอกข่อยก็ดีใจอยู่
ครับ
แต่ว่างวดนี้คัน ข่อยบอกคนไม่โชคว่าเลขมีซ้ำนี่เด้อรอแต่ไปเลขถูกอย่างเดียว บ่บ่มีเปลี่ยนแปลงได้ของปู รอแต่เลขถูกอย่างเดียว
ครับ
เอาไปแล้วก็ลงให้เพิ่นเบิ่งโลด
ครับ
ออกบ่ออกก็ตามลงโลดถ้าจะบ่ออกถูกก็สิออกตัวนี้ล่ะเลข
ครับ
ผู้มักแบบใดก็ตัดเล่นเอาภายในหาตัวนี้ล่ะเด้อ
สองสี่เจ็ด ห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่ง
ครับผม
แม่น
เอากะสิจังไรกะสิล่อเลขถูกเส้นขาเราบัดนี้ นะครับ
ครับ
แต่ว่ากะ อาจสิเป็นช่วงท้ายๆแม่นบ่ครับประมาณนั้นเนาะ
ครับแม่นแม่นแม่น
ครับผม
คันคันมันจังใดจังหนึ่งข่อยก็สิไปบอกดอกแต่ว่าเจ้าก็รู้ว่าข่อยให้เลขแล้วก็บ่มีเปลี่ยนแม่นบ่
ครับผม
ก็คือคือตัวใดตัวนั้นเลยครับนั่นล่ะผู้เพิ่นบ่มักที่ข่อยจับให้เจ้าให้ก็ให้ไปแยกเอาภายในหาตัวนี่แยกกันเอา
ให้ไป แยกเอาเอง
เออแยกเอาเองเพราะว่าเพิ่นเขียนต่อกันเป็นพืชเลยนะ
ครับ ครับ แต่ว่าโดยปกติ
มีประมาณนี้ละฮะ
แต่ว่าโดยปกติแล้ว มันก็สิบ่ได้จับหาโตมาใส่กันดอกสำหรับแนวทางเลขเวลาปูเพิ่นมาให้เนาะครับเนาะ
แม่ครับมีจะตัดใจตัดเอาทางหน้าหรือใจตัดเอาทางหลังจากนั้นเลขเรา
บ่เป็นสบ่เป็น ครับ ทั้งตัดหน้าตัดหลังก็สิประมาณนั้นเพราะว่าปกติมันก็สิต้องกอดกันมาสิบ่ได้เอาจับหนึ่งมาใส่สองสิจับสี่มาใส่หนึ่งปกติสิบ่เป็นแบบนี้
เออบอบอ บอบอบอเปิดแบบนั้นคือข่อยจับเนี่ยข่อยจับให้เบิ่งก็คือสองสี่เกตกับหาหนึ่งนี่นี่ข่อยจับเด้อ
ครับ ครับผม ครับ
เออข่อยก็จับให้ซ้ำนี่
ครับ
เดี๋ยวผู้ใดบ่มักคือข่อยก็ไปแบ่งเอาอืมนี่ข่อยจับให้
ครับ
ข่อยก็ว่ามันเพิ่นเขียนไว้สวยอยู่ดอก
<laughs> ครับ
เพิ่นเขียนไว้ฐานเพิ่นนั่งสมาธิแต่งามอยู่ดอกเลขมันเป็นเลขคือเลขตัวโบราณนะ
เออ ครับ
คือภาษาขอมนี่แหละเพิ่นเขียนไป
อืม เอา
แต่ไม่ประมาณนี้เนาะ
ครับผมเอาเดี๋ยวจังไรก็จังไรก็สิติดตาม ล่อเลขทูบแล้วครับเชียงขา ครับครับมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับผม
ครับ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  ครับครับครับ
ครับ